ไม่มีกาวด้วยนะ รางวัลต่อไปไหมพี่เจิน
รางวัลต่อไปบ้าง
เป็นรางวัลนะครับผม
โอ้ โห โหโหโห นี่
อ่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราจะปล่อยให้กินกันสักชั่วโมงหนึ่งอะ
เดี๋ยวจับเวลาไม่ถึงชั่วโมงห้ามหยุด
เดี๋ยวต้องบอกว่าแต่ป้ายไฟเนี่ยสวยงามมากนะเรียกได้ว่าหลากหลายรูปแบบหลากหลายเวอร์ชั่นมากเลยเราขอดูก่อนได้ไหมเราชอบอันนี้เราชอบอันนี้มากเลยเจมมาส
ทางโน้นทางโน้น
Girl แบบเป็นสาวๆอ่ะอยากเป็นผู้หญิงของเจมมาอะไรประมาณนี
อ๋อนะฮะ
้ ข้างหลังข้างหลังสูงนิดนึงค่ะสูงนิดนึงค่ะ
เป็นรูปคนนะครับเป็นรูปคนใช่ไหมเป็นป้ายไฟเป็นรูปเจมส์
เป็นอุ้ยเป็นป้ายไฟเป็นคนแบบใสๆก็มีอ่ะสวยอ่ะแล้วก็มีเขามีข้อความอะไรนะ รณพีขยี้ใจ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกชูสูงๆหน่อย
ข้างหลัง
มองไม่เห็นเลย
ชูสูงหน่อย
บอกสายตายาวมากสายตายาวมากพูดเลยเจมส์มาขยี้ใจ
เนี่ย สายตาเราอะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามากันเต็มมากๆเลยนะคะเห็นแบบนี้เราชื่นใจนอนไม่หลับพูดเลย
นะครับผม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจมส์มาด้วยค่ะ และนี่ก็คือ ดาวรุ่งชายยอดนิยมของเรานะคะเจมส์มานั่นเอง
ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับเราเพราะว่าไม่มีใครฟังเราเลย ไม่มีใครฟังเราเลย
เป็นดาวรุ่งชายยอดนิยมนะคะสำหรับเจมส์มาค่ะและ
ครับ
ผู้ชมในกล่องนี้แล้ว
จะขึ้นมากับเจมส์มานะครับผม สงสัยไม่มีใครฟังรายชื่อถ้าประกาศไปก็คงไม่ได้ยินนะเนอะ ได้แก่
และแฟนคลับผู้โชคดีที่จะได้ขึ้นไปมอบรางวัลให้แก่เจมส์มาได้แก่ ขึ้นต้นว่าปาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉัน
ลงท้ายนามสกุลว่ามณี
เฮ้ยใคร
คุณปานหทัยฤทธิมณี
ขอเชิญเลยครับ
ขอเชิญบนเวทีเลยค่ะ
ทุกคนแหวกทางด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยอย่าอิจฉากันอย่าอิจฉากัน
อย่าอิจฉากันนะครับ ทางนี้ครับทางนี้อย่าเพิ่งไปทางนู้นครับทางนี้ครับแม่จะเลี้ยวขึ้นเวทีเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับคุยกันก่อน
ต้องผ่านด่านนี้ก่อนยืนตรงกลางด้านนี้เลยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่สีฟ้านะคะ
พี่ สีฟ้านะครับผม
เรียกได้ว่าพอประกาศชื่อเป็นกรี๊ดอยู่2 นาที
พอปานปุ๊บใครอ่ะ
พอมานี่อีกทีนึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วพอชื่อเต็มปุ๊บกรี๊ดเลยนะคะเป็นยังไงคะวันนี้นี่เป็นวันที่รอคอยเลยหรือเปล่าคะพี่สีฟ้าคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะชื่นชอบน้องเจมส์เขามานานไหมคะ
ก็ตั้งแต่ดูเรื่องคุณชายรณพีอะค่ะ
แล้วก็ชอบมาตลอดเลยเพราะอะไรไปหลงเสน่ห์เขาตรงไหนคะเนี่ย
ก็น้องหล่อแสนดีมีเวลาให้ค่ะ
เดี๋ยว
มีสโลแกนด้วยนะ ขอ
มีคำถาม หล่อเข้าใจหล่อแสนดีเข้าใจ
เข้าใจ
มีเวลาให้ คืออะไร
คืออะไรครับ
มันคืออะไรคะ คือ พี่สีฟ้าคะเจมส์เขาพาพี่ไปดูหนังเหรอคะ
ค่ะ อ๋อเปล่า
หรือเขาพาพี่ไปกินข้าวเหรอคะ
เปล่าค่ะ ถ้าสมมติเกิดว่าน้องเขามีเวลาหลังจาก ออกอีเวนต์แล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปกับแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ
เขาก็จะให้เวลาเต็มที่
เป็นอย่างนี้นั่นเอง
เต็มที่ ก็เลยได้เป็นขวัญใจแฟนคลับเยอะขนาดนี้ไง
เห็นไหมล่ะผมเห็นแล้วรู้สึกเลยนะว่าตอนนี้เจมส์ยืนนานมาก ผมว่าเมื่อไหร่จะขึ้นมาที
เพราะฉะนั้น เราไม่รั้งเขาไว้แล้วสายตาเขาเวาวอนอยากจะเข้าไปใกล้ชิดแล้วเหลือเกินเรียนเชิญพี่สีฟ้านำรางวัลไปมอบให้กับเจมส์เลยค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่สีฟ้าด้วยค่ะ ผู้โชคดีนะคะ โอ้ยตายแล้ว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 
เดี๋ยวให้เจมมากล่าวอะไรให้กับแฟนคลับนิดนึงนะ
พี่สีฟ้าคะ ฟินไหมคะ พี่คะพี่คะหนูแนะนำว่ากลับบ้านไม่ต้องอาบน้ำค่ะพี่ เจมส์มาพูดอะไรกับแฟนคลับนิดนึงค่ะ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ คะแนนโหวตทุกคะแนนนะครับ ก็จริงๆก็ขอบคุณช่อง3แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คืออยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็ ครับเจมาครับ ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็จริงๆก็เป็นรางวัลที่ ผมก็ดีใจมากนะครับ แล้วก็พอได้รู้ว่าเราได้เป็นนักแสดงนะครับ ดาวรุ่งชายยอดนิยมนะครับ ก็ดีใจมากแล้วก็จะเก็บรางวัลนี้ไว้เป็นกำลังใจของตัวเองตลอดไปครับ ขอบคุณนะครับผม
เจมมา
และนี่คือเจมส์มาดาวรุ่งชายยอดนิยมค่ะ
แต่อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งนะฮะเดี๋ยวเราให้เจมมานั้นอยู่บนเวทีก่อนนะครับต้องขอเชิญ
เดี๋ยว ใช่เรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนเลยนะคะและต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณ แป๊บนะคะคุณแม่หนูนะคะคุณท็อปจรนนะคะมิวนะคะแล้วก็ทีมข่าวสีสันบันเทิงนะคะให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับที่ได้รางวัลวันนี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวงั้นเราขออนุญาตไปถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะที่เวทีใหญ่เลยนะคะ
ไปนะครับผม เชิญครับ
แหม
เมื่อกี้มีแฟนคลับตะโกนเจมมาแจ็คไปแจ็คไปแจ็คไปได้ยินนะได้ยินนะ
ขออนุญา
ได้ยินนะ
ตนะคะ พร้อมไหมคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยค่ะ เอาอีก
ห้ามหยุด
โอเค ขอบคุณค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนก่อนนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ฮะ พี่บุตรครับ
ครับ
ไอ้บุตร เดี๋ยวทุกคนต้องฟังพี่บุตรด้วยนะครับโอเคไหมครับ
เป็นจักใดล่ะเจ้านาย